ทุกคนเหลืออีกห้าสิบสี่วินาทีเราต้องรีบเล่นแล้วแหละเราไม่มีเวลาอธิบายอีกแล้วกลับมาอีกแล้วตอนตีหนึ่ง <laughs> วันนี้นะคะได้เล่นเป็น Green Shadow นะคะ วี เอส Super Brain เลยต้องรีบเล่นนะคะอธิบายไม่ทันค่ะอีกหนึ่งนาทีมันจะเปลี่ยน quest ใหม่แล้วนะคะพอดีวันนี้บุ๊กไปพัทยามานะคะก็เลยเพิ่งกลับมาถึงก็เลยต้องรีบเล่นมันจะได้แบบว่าครบวันพอดีอ่ะโอเคการ์ดที่เราเล่นความจริงมันดีมากแต่ว่ามันต้องรอช่วงที่ให้ได้ดวงอาทิตย์เยอะก่อนนะคะเริ่มต้นเนี่ย ยังไม่เล่นอะไรค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีการ์ดตัวนี้ Lily of the Valley นะคะเดี๋ยวมันย้ายแล้วไม่ต้องอธิบายแล้วมันจะฆ่าเราแล้วแหละ มันจะย้ายมาตรงนี้แล้วก็โจมตีไอตัว Lily of the Valley นะคะมันจะทำให้เวลาเราเล่น พืชใน High Lane นะคะมันจะ damage เพิ่มทุกคน งั้นพวกเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเมาส์มีปัญหาด้วยทุกคน เมาส์ฉันมีปัญหา ฉันลากไม่ได้แถมฉันออกไปไม่ได้ด้วยแบบนึงเอาไงดีวะ ทุกคนเมาส์ปุ๊กมีปัญหาเปลี่ยนเมาส์แป๊บโอเคน่าจะได้ละ อ่ะเราจะเล่นตัวนี้นะคะไว้ตรงนี้ได้แล้วทุกคนตัวนี้นะคะ Lily of the Valley ค่ะเมื่อเล่นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเล่น plant ที่ High Lane ก็ตัวนี้ก็จะให้ damage บวกสองทุกคนเราคาดหวังมากเลยว่าจะให้กับดาวทุกคน มันทำให้ซอมบี้สร้าง bonus attack ค่ะไม่เป็นไรทางนู้นนะคะเลือดสามสิบเลย เริ่มต้นก็เลือดสามสิบเลย ตัวนี้นะคะที่มันลงคือ Raiding Raptor ค่ะตัวนี้ทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดนะคะตัวนี้ก็จะได้รับ damage บวกสองค่ะทุกคนตัวนี้ก็ควรจะจัดการมันนะเนี่ยแต่ว่าปุกไว้ตรงไหนก็ตาย จริงๆไว้ตรงไหนก็ตายงั้นปล่อยไปก่อนเนี่ยรอบนี้ยังไม่เล่น ปั๊บ เด้ง random ซอมบี้เด้งไปขอให้เด้งตัวนี้ขอให้เด้งตัวนี้ขอให้เด้งตัว ไม่เคยได้สิ่งที่ต้องการเลยทุกคน นี่ไงพอมันจั่วการ์ดมันก็จะได้ ทีนี้เนี่ย โอ้โหทีนี้เราจะเล่นตัวนี้ จัดการตรงนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้สองตัวนี้ปุ๊บขวางอะขวางอันนี้ไว้ก่อนละกัน ขวางไว้เฉยๆ ซอมบี้ติดสถานะ deadly นะคะโจมตีพืชครั้งเดียวพืชตายเลยแล้วก็จั่วการ์ดด้วยพอจั่วการ์ดเนี่ย damage มันก็เยอะขึ้นเยอะมาก โอเค อ่ะปุ๊กว่าเราลงดาวกันดีกว่า ลงดาวนะคะดาวตัวนี้ค่ะมันจะจัดการห้าเลนเลยทุกคนก็คือมันจะยิงใส่ทุกเลนเลยหวังว่าเลนนี้จะไม่โดนไม่โดนโจมตีนะ เมื่อเล่นสร้าง bonus attack ค่ะ โอ้โหมันให้ตัวนี้สร้าง bonus attack แต่ดาวจัดการได้หวังว่ามันไม่มีอะไร ป้ามโดนทุกเลนทุกคน โอเค รอบหน้ามันจะติด meter block รอบหน้ามันจะติด meter block เมื่อซอมบี้สร้าง bonus attack มันก็จะโจมตีด้วย เดี๋ยวบุ๊กเอาตัวนี้ขวางไว้ก่อน แล้วก็เอาตัวนี้วางไว้ข้างบนนะคะ กั้นเอาไว้ กั้น damage เอาไว้ โอเค ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เมื่อเล่นก็คือจะได้ Magic Beanstalk เข้าไปใน deck อ่ะเล่นได้ อ่ะมา ปั๊บ ทางนู้นจะติด meter block ค่ะ เลือดเหลือสาม ทำลาย plant ที่มี damage ห้าขึ้นไป ปั๊บ โอเค ต่อไป สมมุติวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้ให้ตัวนี้สร้าง bonus attack นะคะ มันจะโจมตีทั้งหมดทางนู้นโดนสิบสอง อันนี้ตายเหมือนกัน โอเค แล้วรอบนี้เราก็จะชนะเลยค่ะ เพราะว่ามันจะโจมตีอีกทีหนึ่งทุกเลนเลย มันลงได้แต่การปูพื้นทุกคน เรียบร้อย และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสี่ สองห้าหกหก ค่ะเฮ้ย เราเก็บทุกวันใช่ไหมเราเก็บทุกวัน นี่ไงเข้ามา Today Challenge เหลือศูนย์เลยเมื่อกี้ อ่ะเก็บทุกวัน แล้วก็เล่นต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะได้เล่นเป็น Spudo นะคะ skill แรกย้าย plant แล้วทำให้ plant เลือดบวกสี่ค่ะ skill ที่สองทำให้ plant ทั้งหมดที่ลงเล่นไปแล้ว damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่ง skill ที่สามสร้างสาม damage ให้กับซอมบี้ skill สุดท้ายสร้างระเบิดพื้นนะคะ ที่มีเลือดหนึ่งและมี skill Team Up แล้วเมื่อถูกทำลายก็จะสร้างหก damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนั้นค่ะ เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วยนะคะ Hibernating Berry ค่ะ ตัวนี้เมื่อเจ็บมันก็จะ damage บวกสี่ค่ะแล้วก็มันมีเลือดแปดนะคะ เอาละมาดูกันว่าได้เจอใคร Spudo versus Infinity ค่ะอ่ะมาเริ่มต้นการ์ดก็เอาการ์ดอ่ะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว เริ่มต้นยังไม่เล่นอะไรค่ะ ทางนู้นไม่เล่นเราก็ไม่เล่น ทางนู้นเล่น skill นะคะ สร้าง Infinity Clone นะคะสองตัวที่มี damage สองเลือดหนึ่งค่ะ ใน Random Lane ด้วย ดังนั้น ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ใครจะไปรู้ล่ะ ไอตัวดอกไม้เมื่อกี้นะคะ ในทุกๆ turn นะคะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อดี เดี๋ยวนะ คือทุกๆทุกๆ turn จะโดนหนึ่ง damage ทุกตัวเลยเหรอ โอเค งั้นก็เราก็วางไว้ตรงนี้ เออ จัดการไป สอง อันนี้หนึ่ง และทุกๆ turn พืชกับซอมบี้จะโดนหนึ่ง damage ตัวนี้มีเกราะนะคะ ตัวนี้ก็เลยไม่ลด แต่ทางนู้นลดเพราะว่าไม่มีเกราะ อ่ะ อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ มันจะได้ ติดเกราะค่ะ ตัวนี้โดนหนึ่ง damage ก็จะยิงไม่เข้า แถมในทุกๆ turn มันก็จะเลือดไม่ลดด้วย อุ้ย รอบนี้ ดอกไม้ของเราแปลงเป็น ตัวนี้ซึ่งเข้าทางเลย มันจะได้ไม่ลดนะ อ่ะมา ทางนู้นไม่มีอะไร แถมตัวนี้มี skill Bullseye ด้วยนะ ยิงเข้าไป block meter ไม่ขึ้นด้วยค่ะ ต่อไป โอ้โห ปุกว่าเรา เอาตัวนี้วางในน้ำ โอเค ตัวนี้นะคะ แพรครับนะคะ จะมี damage หนึ่งเลือดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดถูกทำลายก็จะ แปลงร่างเป็น Grizzly Pear ที่มี damage ห้าเลือดสี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอต้นเทอมมันก็ต้น turn มันก็จะถูกทำลายใช่ไหม อ่า แล้วก็ ปุกว่าเอานี้ใส่ในนี้เลย ดีไหมสามสองห้าเฮ้ย เผลอๆตายใน turn นี้เลย เผลอๆนะ แต่อาจจะไม่เผลอ ไปสองก่อน คือต้องดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะ ตัวนี้เมื่อถูกทำลายมันจะสร้างกากาทั่วไว้ใน random lane ค่ะ แล้วก็ random กากาทั่วด้วย เอ้า อย่างนี้เราก็ชนะสิ สามแล้วก็ในนี้ก็โดนหนึ่งเรียบร้อย คือแค่ลุ้นว่ามันจะไม่ลงตรงในน้ำไง ถ้าลงตรงในน้ำเราก็จะไม่ยังไม่ชนะใน turn นี้นะคะ เรียบเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่สองห้าหกหกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย